สวัสดีค่ะ นัทอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ วันนี้นัทจะพามาชมรถนะคะ สี่ประตูตัวนี้นะคะ แต่ให้ลูกค้าเดาว่ามันเป็นเกรด Z หรือเกรด L โอ้ไม่ต้องให้เดาหรอกค่ะ เดี๋ยวเซลล์นัทบอกดีกว่า ดูจากภายนอกนะคะ จะเหมือนกันกับตัว Z แหละ แต่ว่าตัวนี้คือเกรด L นะคะ เดี๋ยวนัทจะมารีวิวนะคะเกรด L ให้ลูกค้าได้ทราบวันนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวในหลอดโคมเดียวกันนะคะ กระจังหน้านะคะเป็น อ่าโครมอ่าโทษนะคะ เป็นสีประมาณนี้นะคะ ตัดขอบกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่นนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ช่วยลดระบายความร้อนนะคะ ที่จะนำความร้อนเนี่ยเข้าสู่อินเตอร์ คูลเลอร์ได้ดีมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ฝากระโปรงแบบใหม่นะคะ เพิ่มลวดลายนะคะเข้ามานะคะทำให้รถเนี่ยประหยัดแล้วก็รูดลมมากขึ้นนะคะ นี่จ้ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวเกรด L นี่ค่ะ มาดูแม็กและยางกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ แม็กและยางนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นขอบที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็นล้ออัลลอยสีเงินแบบนี้นะคะ ที่ได้มาจากทางโรงงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว นะคะ ที่หูกระจกด้านนี้นะคะ บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาจากทางโรงงานเลยนะคะ คันนี้ก็คือพร้อมส่งมอบนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาดูว่านัทแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ก็จะมีติดตั้งนะคะกันสาดนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็จะรอมือเปิดนะคะ แต่ว่าตัวจับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ในส่วนของจานรองมือเปิดแล้วก็โครเมียมตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีสีดำกับสีเงินนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ตัว L นะคะ จะเป็นลูกกุญแจแบบรีโมทนะคะ แต่ไม่ได้มีสัญญาณการขโมยมาให้นะคะ สังเกตจากตรงกระจกตรงนี้นะคะ ถ้าตัว Z จะมีสัญญาสัญลักษณ์นะคะ ตัวลูกกุญแจจะอยู่ด้านที่กระจกฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัว L นะคะ นี่ค่ะ ตัว L นะคะจะได้เบาะผ้านะคะเกรดพรีเมียมนะคะ เพิ่มลวดลายให้ดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีปรับระดับไฟไฟหน้านะคะ ในกรณีที่แบบบรรทุกของนะคะ ไม่ให้ไฟหน้าเนี่ยเราเอียงตาหรือว่าผู้ขับสวนกับผู้สวนทางนะคะรบกวนกับผู้สวนทางนะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับได้ สาม ระดับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ไม่ได้หุ้มหนังนะคะคอนโซลหน้าไม่ได้หุ้มหนังนะคะสำหรับตัว L นะคะ แล้วก็จะพวงมาลัยเนี่ยมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Android Auto นะคะ มาพร้อมกับระบบชาร์จแบตนะคะ เป็นแบบ Type C นะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ เป็นปุ่มแบบสัมผัสนะคะ หมุนเองแบบสัมผัสด้านนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ ทั้งหมด หก เกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ตัว L ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับสีเทาโอเพกนะคะ ถ้าเกิดสีขาวนะคะ ราคาบวกเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่าภายในนะคะ ตอนที่สองกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กว้างขวางหรูหรานะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยนะคะ อืม นี่ค่ะ ตัว L นะคะ มีระบบไล่ฝ้าด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตรงกระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีให้นะคะ มาดูในส่วนของตอนท้ายกันบ้างนะคะ ตอนท้ายนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายแบบใหม่นะคะ เป็นแบบสามชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝาท้ายมีลวดลายเพิ่มเติมเข้ามานะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะคะ ที่ด้านหน้านะคะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นโชว์นะคะ เส้นไหนอันตรายหรือไม่อันตรายเขาก็ขึ้นโชว์ที่หน้าจอให้ลูกค้าได้สังเกตดูนะคะเนาะแล้วก็มาพร้อมกับกันชนท้ายขึ้นรูปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สเปครถเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะฝากแคมเปญโปรโมชั่นดีๆของทางศูนย์อีซูซุคิงยนต์ไว้บ้างนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือมีดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาตัวรถนะคะ สามารถบวกอุปกรณ์ล้อแม็กยางนะคะ ฝากระโปรงซิ่งแบบไหนนะคะ อยากได้แบบไหนบอกเซลล์นัทเลยเซลล์นัทจัดให้ไม่มีขัดนะคะ แล้วก็มีส่วนลดนะคะ ครอบครัวอีซูซุสุขทั้งตระกูลนะคะ แต่ก่อนได้แค่ในครอบครัวเครือญาติที่สามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ แต่ตอนนี้ได้สุขทั้งตระกูลนะคะ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะคะ ให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือก มาดูนะคะแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆตรงนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะจะพาไปดูอะไรนะคะ เดี๋ยวรอชมเลย แต่ว่าคลิปนี้ก็ฝากรีวิวต่อกันเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็โทรหานะได้เลยเบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง ห้า สี่ นะคะ บ๊ายบาย